สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนามาโดยตลอดซึ่งมูลนิธิได้ดำเนินงานตามแนวพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือคนไทยทุกคนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนามาโดยตลอด ซึ่งมูลนิธิได้ดำเนินงานตามแนวพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือประชาชนคนไทยทุกคน แต่ละครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ทอดพระเนตรเห็นสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรที่ประสบปัญหาในด้านการเกษตร ทั้งสภาพดินที่ไม่เหมาะสม การขาดแคลนแหล่งน้ำ เมล็ดพันธุ์ในการเพาะปลูก และตลาดในการจำหน่ายสินค้า จึงให้มูลนิธิชัยพัฒนาเข้าไปส่งเสริมองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรและคนในพื้นที่ แต่ต้องยึดหลักการทำงานที่เหมาะสมกับสถานการณ์ พื้นที่และบุคคลเป็นสำคัญปัญหาแรกที่พบคือ ดินเป็นทรัพยากรที่สำคัญต่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรม เมื่อดินเสื่อมโทรมขาดความอุดมสมบูรณ์จะทำให้ไม่สามารถเพาะปลูกพืชได้ ซึ่งปัญหาของดินมักพบอยู่เป็นประจำ และจากการดำเนินงานด้านการเกษตรของมูลนิธิชัยพัฒนาตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีที่ผ่านมา ได้นำหลักการแก้ปัญหาดินทฤษฎีใหม่ การเกษตรแบบผสมผสานมาปรับใช้ จนเห็นการเปลี่ยนแปลงในผืนดินของเกษตรกรไทย เช่น ในพื้นที่กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน บ้านโคกไทรงาม ตำบลบ้านจาน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ที่ชาวบ้านเริ่มเข้าโครงการเมื่อปี 2555 เริ่มแรกมีสมาชิกเพียง 35 ราย การดำเนินงานแต่ละปีเห็นผลสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านสามารถปลูกข้าวได้ราคาดี มีแหล่งน้ำสนับสนุน ทั้งน้ำอุปโภคบริโภค สาธารณูปโภค ทั้งถนนไฟฟ้าเข้าถึงหมู่บ้าน จนปัจจุบันมีชาวบ้านขอเข้าร่วมเป็นสมาชิก 70 ราย พันธุ์ข้าวพระราชทานที่มูลนิธิชัยพัฒนาได้สนองพระราชดำริเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพปราศจากพันธุ์ปนและข้าวเมล็ดแดงเพื่อให้พันธุ์ข้าวพระราชทานเป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่ดีปราศจากการปนเปื้อนและมีคุณภาพดีที่สุด ชุมชนที่เข้าร่วมทุกกลุ่มจะต้องตั้งคณะกรรมการเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ทั้งกรรมการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวตรวจแปลงนาและพันธุ์ข้าวที่เก็บเกี่ยวขึ้นมาและควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวมีเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริประธานกลุ่มสมาชิกกลุ่มและเจ้าของแปลงนาร่วมกันตรวจสอบพันธุ์ข้าวที่เข้าเกณฑ์เป็นข้าวพันธุ์พระราชทานของมูลนิธิซึ่งจะได้รับค่าตอบแทนที่เพิ่มขึ้นจากราคาข้าวของกรมการค้าภายในเพื่อเป็นรางวัลในการผลิตข้าวอย่างประณีตและมีคุณภาพซึ่งสมาชิกบ้านโคกไทรงามทำได้ครบถ้วนตามที่กำหนดทำให้ในปี 2563 ผลิตพันธุ์ข้าวผ่านเกณฑ์เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานได้กว่า 104,000 กิโลกรัม สร้างรายได้ที่ดี เลี้ยงครอบครัวและเป็นตัวอย่างแก่หมู่บ้านอื่นๆ
มูลนิธิชัยพัฒนามาส่งเสริมพันธุ์ข้าวหอมมะลิ105 พระราชทานครับ ก็น่าจะประมาณ 5 ปี 6 ปีแล้วครับ ที่โครงการแกเข้ามานะครับ และหลังจากนั้นก็มี การให้ขุดสระ ครับ แล้วก็ต่อมาก็มีการให้บ่อน้ำประปา ครับ ก็คิดว่าดีมากกว่าเก่ามากครับ นะตรงนี้ก็แต่ก่อนก็เป็นดินลานธรรมดาครับ ในวันนี้ก็เป็นคอนกรีตหมดแล้ว เสาไฟเสาอะไรก็มีไฟฟ้าเข้ามาถึงครับ
นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาส่งเสริมอาชีพอื่นๆทั้งการเลี้ยงปลานิลจิตรลดาเป็ดและไก่เพื่อบริโภครวมทั้งส่งเสริมการทอผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติแทนสารเคมีมูลนิธิจึงส่งเสริมให้ปลูกต้นหม่อนพันธุ์พื้นบ้านเลี้ยงไหมพื้นบ้านพันธุ์นางแสดและส่งไปดูงานที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานทำให้สมาชิกย้อมสีธรรมชาติได้สวยงามสินค้ามีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นจำหน่ายได้ราคาดีกว่าเดิมถึง4เท่าเป็นอาชีพที่ทำควบคู่กับการทำนาสร้างรายได้อีกทางหนึ่งแปรรูปสินค้าและงานหัตถกรรมที่มีอยู่ในท้องถิ่นนอกจากนี้ในหมู่บ้านยังมีหมอช้างที่เดิมเคยออกคล้องช้างในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และตามแนวชายแดนทั้งเส้นทางวิธีการคล้องช้างการแต่งกายและเครื่องรางประจำหมอช้างเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประจำถิ่นที่ถ่ายทอดมาสู่คนรุ่นหลังซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงให้อนุรักษ์ไว้ ปัจจุบันชาวบ้านในบ้านโคกไทรงามมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากเดิมมากการปลูกข้าวได้ราคาดีมีอาชีพเสริมและทำให้ลูกหลานที่แต่เดิมออกไปหางานทำในเมืองกลับมาหมู่บ้านมากขึ้นมาช่วยกันทำการเกษตรอินทรีย์มาต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นและในอนาคตจะเปิดพื้นที่หมู่บ้านเป็นแหล่งเรียนรู้ของชาวจังหวัดสุรินทร์ทั้งในเรื่องข้าวหอมมะลิผ้าทอสีธรรมชาติและควานช้างประจำถิ่น
ก็อยากจะให้ เนี่ยฝึก คนรุ่นหลังสืบต่อไป เรื่องปลูกข้าวก็เหมือนกันก็ต้องฝึกคน ต่อไป อย่างที่ ว่ามันยังไม่เข้ามาตรฐานนั่นน่ะ ก็ไม่ใช่ถึงไม่ดี เพราะเราดูแลดีนะ ก็เลยเอามา สีแล้วก็ใช้ คือ เป็นข้าวสำหรับขายให้คนหุงกินเนี่ย ก็เป็น ข้าวอย่างจันกระผักขายที่ร้านจันกระผักบ้าง ขายที่อื่นๆบ้างก็เป็นที่นิยมมาก เพราะว่า ถือว่าเป็นของดีเป็นข้าวอินทรีย์ ดีกับสุขภาพ
สมดังแนวพระราชดำริในการส่งเสริมชุมชนหรือการพัฒนาชนบทที่เป้าหมายสูงสุดคือการพึ่งตนเองได้ของราษฎรทางด้านการเกษตรการพัฒนาอาชีพและการรักษาไว้ซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อให้เกษตรกรสามารถดำรงชีพอยู่ได้อย่างมั่นคง
จังหวัดบึงกาฬจัดพิธีรับมอบเงินพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อนำไปช่วยเหลือสถานศึกษาที่ปรับเป็นโรงพยาบาลสนาม วันนี้ที่ลานรวมใจสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนายสนิทขาวสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีรับมอบเงินพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่สถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬที่ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆปรับสถานศึกษาเป็นโรงพยาบาลสนามหรือสถานที่กักตัวหรือศูนย์พักคอยสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬและข้าราชการบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมพิธีรับเงินพระราชทาน ทั้งนี้จังหวัดบึงกาฬได้ปรับสถานศึกษาเป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม 2564 เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายค่าสาธารณูปโภคค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมปรับปรุงอาคารให้คืนสู่สภาพเดิมหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้ในโอกาสต่อไป ซึ่งชาวบึงกาฬต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยในความทุกข์ยากลำบากของประสบนิกรและผู้ป่วยให้สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ดีมีคุณภาพอย่างเท่าเทียม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ